อะไรอ่ะ
อะไรลูกอะไร
อันนี้อะไร
อะไรลูก
อันนี้เขาเรียกกล้อง
อะไรครับ
โทรศัพท์ถ่ายวิดีโอได้ด้วย ไหน ทีพลิกตัวโชว์เลยลูก ทางนี้ครับที ทีครับ กลับตัวแล้วลูกพลิกตัวเลยพลิกตัวพลิกตัว พลิกตัวแล้วลูก กลับตัวแล้ว เออ อย่างนั้นอย่างนั้นเออพลิกตัวโชว์ลูกพลิกตัวโชว์ ส่งให้คุณลุงดูนะ กลับตัวแล้วลูกกลับตัวกลับตัว เออ อย่างนั้นอย่างนั้น อ่า เก่งมากครับ อ่ะดึงแขนออกมาดึงแขนดึงแขน อ่ะดึงแขนออกมาลูกดึงแขนดึงแขน โชว์คุณลุงหน่อยหนูดึงแขนออกมาได้แล้ว
ง่วงง่วง
โอ้ยง่วงหมดแรงดึงแขน
ง่วงแล้ววันนี้ทั้งวันแล้ว
หมดแรงแล้ว โอ้ย หลายรอบแล้ววันนี้ อืมแขนแขนจวนจะออกมาแล้ว แขนจวนจะออกมาแล้ว อีกนิดนึงทีอีกนิดนึง อีกนิดนึงครับ เก่งมากลูกเก่งมาก อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว แขนจะออกมาแล้ว อีกนิดเดียว ดึงหน่อย ดึงหน่อย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เห็นอยู่ข้างๆแล้ว เห็นอยู่ข้างๆแล้ว อีกนิดนึงครับ
เหนื่อยละเหนื่อย
นิดนึง
เหนื่อยแล้ว
จะออกมาแล้ว โอ้วันนี้เหนื่อย
อืมหมดแล้ว
เหนื่อยแล้ว อีกนิดนึงลูก อีกนิดเดียว
ออกละ
ออกมาแล้วแขน แขนออกมาแล้ว แขนออกมาแล้ว อ่ายกแขนออกมา ยกแขนออกมา เออ อย่างนั้น อย่างนั้น อ่า เก่งมากครับ อ่ายกแขนขึ้นมา เย้ เรียบร้อย
ชัยโยจ้ะ
ชัยโย กลับตัวสำเร็จแล้ว
เหนื่อยแล้วอ่ะวันนี้ลูกง่วงค่ะ
อ่ะยกคอยกหัว ยกหัว ยกหัวมองกล้องหน่อยลูก ทีครับ
ไม่ไหวแล้วครับผมง่วงครับ
จะคลานแล้ว
ง่วงไม่ไหวแล้วเหนื่อยมากแล้ว